ถ้าใครตามกันมาช่วงปลายเดือนที่แล้วผมเคยคุยถึง Dead Air ตรงนี้อยู่ ผมเคยคุยถึง gap ตรงช่องว่างของ W2 ตัวนี้อยู่นะครับ มันเกิดที่เป็น Dead Air ตรงนี้อยู่นะครับ ที่มันมีความก้ำกึ่งกันของ W2 เนี่ยที่คล่อมตัวนี้อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะ W2 ตัวนี้มันมี gap ตรงนี้อยู่นิดนึงนะครับ มันมี gap อยู่นิดนึง การจะยืนเนี่ยมันอาจจะต้องรอให้หลุด สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ 17 ธันวาคม 2564 ครับ เรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งในรอบเช้านะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งกันเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็จริงๆผมก็ได้อ่านเองด้วยเหมือนกันนะครับก็แบบ อ่านแล้วก็ดีใจนะครับก็มีกำลังใจที่จะทำงานกันต่อไปนะครับแล้วก็ทีมงาน ที่ทำงานตัดต่อต่างๆกันก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ คอยสนับสนุนพวกเรานะครับบางท่านก็บอกว่าติดตามกันทุกวันเลยนะครับก็ดีใจครับมีแฟนคลับกันด้วยใช่ไหมนะครับนะก็บางท่านนะครับก็ คอมเมนต์กันมาจาก โอ้ยรับชมกันจากแดนไกลเลยนะครับจากนอกประเทศกันเลยก็ขอบคุณด้วย นะครับนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ให้กับเราได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะครับก็หวังว่าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆออกมาให้ท่านได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะก็ตราบใดที่ยังมีผู้สนับสนุนกันอยู่นะครับมี
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาติดตามในภาพสัญญาณของ time frame ระดับเดือนกันก่อนนะครับยังไงภาพของเดือน ที่เราติดตามกันมาตั้งแต่ ต้นเดือนละถูกไหมสำหรับแท่งนี้ก็คือแท่งเดือน November นะครับ เรายังให้ สัญญาณตัวนี้เป็นตัวบอกว่าภาพของเดือนธันวาเนี่ยยังมีน้ำหนักที่ เป็นไปในทิศทางลบอยู่เพราะฉะนั้นถามว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาราคาถูกซื้อขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่ถามว่าถึงกับเปลี่ยนเทรนด์ กลับมาเป็นทิศทางของขาขึ้นหรือยังอันนี้ผมก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ถึงขนาดที่เปลี่ยนเทรนด์ใหญ่เป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องรอดู confirm จนจบ เดือนแล้วการยืนกลับมายืน W2 ด้วยนะครับว่ากลับมายืนได้ไหมถ้ายืนได้มันยังมีต้านที่เป็น W1 อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขา buy ที่เล่น buy ยาวๆจริงๆนะครับผมยังไม่เข้านะส่วนตัวผมเองผมก็ยังไม่เล่นในทิศทาง buy ราคาปรับตัวขึ้นมาสูงแบบนี้ผมมีแค่แบ่งของขายอย่างเดียวนะครับอันนี้สำหรับส่วนตัวนะในกลยุทธ์ส่วนตัวผมจะมองเป็นการแบ่งของขายในฝั่ง short ซะมากกว่านะครับแต่จะยังไม่เก็บ buy เพิ่มนะ เพราะนั้นภาพรวมของธันวาทั้งเดือนผมยังให้ระวัง การปิดลบอยู่ นะครับยังให้ระวังการปิดลบอยู่วันนี้เพิ่งจะครึ่งเดือน ยังเหลือเวลาอีกครึ่งเดือนระวังโดนทุบ ไว้ด้วยบ้างก็ดีนะครับไม่ใช่ราคาขึ้นมาแค่นี้แล้วเอ้ยจะมองว่าขึ้นเสียทีเดียวมันก็ยังนะครับต้องมองภาพนี้ยังเหลือเวลาอีกพอสมควรเลยอีกราวๆครึ่งเดือนเลยด้วยนะครับนะนั้นฝากกันเอาไว้อ่ะทีนี้ภาพนี้มาครับ มีการซื้อขึ้นมามีแรงซื้อกลับขึ้นมาทีนี้เหลืออีก2สัปดาห์เดี๋ยวต้องรอดูว่าอีก2สัปดาห์ที่เหลือจะมีแรงขายมาไหมมีสัญญาณกลับตัวมาหรือเปล่าใน2สัปดาห์ที่เหลืออันนี้ยังต้องอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่ายังอยู่ในจุดที่จะต้องระวังอยู่เหมือนกัน นะครับการยกตัวขึ้นมาก็ไม่ได้ขึ้นมาแบบแข็งแรงแต่อย่างใดนะครับถ้ามองในระดับวีคนะตรงนี้ชุดนี้เองก็ตามก็เป็นลักษณะของการ sideway up ในระดับแบบ ที่เป็นตัว week ที่เป็นสั้นๆเข้ามาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเคยคุยกันเอ๊ะมันยกขึ้นมาแบบนี้แล้วไม่ได้ยืน W2 จริงๆจังๆเนี่ย ผมก็ยังให้น้ำหนักว่าระวังแล้วกันระวังการทุบนิดนึงเผื่อใจไว้นิดหนึ่งนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยราคาปรับตัวขึ้นมาเท่านี้แล้วไปเกณฑ์ในทางบายซะหมดนะครับมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะนั้นอันนี้ฝากเอาไว้นะครับยิ่งวันนี้วันศุกร์ด้วยไม่รู้ว่าวันนี้วันศุกร์จะมีแรงทุบด้วยหรือเปล่าไม่รู้ในช่วงดึกเพราะนั้นระวังกันไว้สักนิดหนึ่งสำหรับวันศุกร์นะครับแต่ถ้าเกิดราคาหลุดขึ้นมาจริงๆเนี่ย ถามว่า follow buy ได้หรือยังเล่นที่เราเคยคุยกันขึ้นไปถึง W1 ที่เราเคยคุยกันจำได้ไหมถ้าราคากลับมายืน W2 ราคาจะกลับขึ้นมาเล่นที่ W1 มันถึงจุดนั้นหรือยัง ผมต้องบอกว่าถ้าจะเล่นในภาพนั้นจริงๆอาจจะต้องไปหาจังหวะไปหาเทรนด์ในระดับ4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงในการเข้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปติดตามไปดูกันว่า ในการยืน W2 เนี่ยมาหรือยังมาแล้วเห็นเทรนด์ไหมถ้าไม่เห็นเทรนด์ราคาวิ่งขึ้นมาลอยๆให้ระวังการทุบไว้ให้ดี นะครับในกรณี ที่ราคาวิ่งลอยๆเนี่ยมักจะมีการทุบอยู่บ่อยครั้ง เพราะนั้นการที่ราคาจะขึ้นไปแบบแข็งแรงจริงๆอ่ะควรจะเห็นเทรนด์ก่อนในระดับ4ชั่วโมงและ1ชั่วโมง นะครับตอนนี้เห็นหรือยังเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆกันไปกันทีละ time frame นะครับนะ มาที่ภาพของ day ครับ อย่างที่บอก ตอนนี้เรากำลังรออะไรรอการยืน W2 ถ้าใครตามกันมาช่วงปลายเดือนที่แล้วผมเคยคุยถึง Dead Air ตรงนี้อยู่ผมเคยคุยถึงแกปตรงช่องว่างของ W2 ตัวนี้อยู่นะครับมันเกิดที่เป็น Dead Air ตรงนี้อยู่นะครับที่มันมีความก้ำกึ่งกันของ W2 เนี่ยที่คล่อมตัวนี้อยู่นะครับตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะ W2 ตัวนี้มันมีแกปตรงนี้อยู่นิดนึงนะครับมันมีแกปอยู่นิดนึงการจะยืนเนี่ยมันอาจจะต้องรอให้หลุดตรงนี้สักนิดนึงนะครับซึ่ง ผมก็ยังมองอยู่ว่า มันยังไม่เห็นการยืนที่จริงจังเท่าไหร่ แต่ถามว่า ผมไป action อะไรหรือยังตอนนี้ผมก็ไม่ได้ action ในทาง short เพิ่ม แต่ถามว่าแบ่งขายไหมผมแบ่งขาย นะในมุมมองของขา short เนี่ยควรจะมีการชะลอการถือออเดอร์เนี่ยต้องชะลอออกใครออเดอร์ไม่สวยอย่างที่ผมบอกว่าควรจะ cut ไปก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมครับนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีของ จะเก็บทาง buy ได้ไหมทาง buy ยังไม่แนะนำ รอดูตัวนี้ก่อน รอดูตัวนี้ก่อนแล้วทาง buy จริงๆอาจจะต้องรอย่อก่อนสักนิดนึง แล้วค่อยเก็บของ แต่ทีนี้ย่อลงมาเนี่ยจังหวะจะต้องเป็นยังไงจะต้องไปดูที่1ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่แล้วมาดูพฤติกรรมการกลับตัวตรงนี้แล้วค่อยเข้า นะครับถ้าราคาไม่ย่อไปเลย ผมไม่แนะนำไล่เพราะหาจุดตัดขาดทุนไม่เจอ นะครับสำหรับขา buy ผมแนะนำไว้แบบนี้แล้วกันแต่ขา short เดี๋ยวรอผมรอถ้าเกิดจังหวะขาจังหวะกลับตัวเข้าอาจจะมีจังหวะเล่นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูพฤติกรรมในภาพของ4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงนะครับในภาพของ day ผมสรุปภาพของ day นิดนึงอ่ะแน่นอนแหละเมื่อวานเราเห็นการซื้อเข้ามานะครับ วันนี้ ในภาพของสัญญาณตัวนี้ ควรจะปิดบวกแหละ แต่ทีนี้สิ่งที่มันน่าสังเกตคืออะไรครับ ใครตามช่องมานานๆผมเคยบอกอยู่ถ้าเกิดราคาวิ่งแต่เช้าเนี่ยมาแปลกๆแบบเนี้ย เช้าคือถ้าเกิดว่า เมื่อวานปิดบวกมาวันนี้มีโอกาสปิดบวกต่อใช่ แต่โดยพฤติกรรมส่วนใหญ่ถ้าจะวิ่งต่อจริงๆอ่ะเช้าอาจจะพักก่อน และไปวิ่งตอนค่ำแบบเนี้ยจะวิ่งดีจะวิ่งน่าสนใจน่าเชื่อถือมากกว่าแต่มันบังเอิญปิดตลาด เมื่อวานเสร็จเช้ามันวิ่งต่อเลย ใครพอจำได้ครับ พฤติกรรมแบบนี้อาจจะมีโอกาสทุบในช่วงค่ำได้ ระวังตรงนี้นิดนึง ไอ้วิ่งเช้าเนี่ยน่ากลัว นะครับราคาวิ่งเช้าเนี่ยน่ากลัว เพราะมันเจอสวนเข้ามาเนี่ย ถ้าทุบมาปุ๊บมันไหลยาวเลยนะครับเพราะนั้นฝากไว้ระวังตรงนี้สักนิดหนึ่งแต่ถามว่าโอกาสจะไหลต่อไปเลยได้ไหมผมว่า ถ้าสำหรับขาบายผมว่ายอมตกรถดีกว่า ในส่วนตัวผมนะถ้าเกิดใครเล่นบายสั้นนะยอมตกรถดีกว่าครับเพราะยังมีความเสี่ยงที่สูงฐานเองเนี่ยที่ผมได้เช็ค เทรนด์คร่าวๆเนี่ยยังไม่มีเทรนด์เลยด้วยซ้ำวิ่งแบบไม่มีเทรนด์เลยด้วยซ้ำคือวิ่งหลับหูหลับตาวิ่งแบบเนี้ย อันเนี้ยอันตราย วิ่งแบบไม่มีฐานเลยไปแบบไม่มีฐานเลยนะครับพฤติกรรมแบบนี้เราเจอที่ไหนมาคุณไหมครับไอ้วิ่งแบบ วิ่งไปทางเดียวแล้วกระชากเนี่ย มันเหมือนพฤติกรรมคล้ายๆผมยกตัวอย่างขอข้ามมาก่อนนิดนึงนะครับ พฤติกรรมแบบนี้มันคล้ายๆแบบนี้ครับภาพชั่วโมง มันคล้ายๆกับภาพชั่วโมงที่แบบ ขึ้นฉันอยากจะขึ้นฉันหลับหูหลับตาขึ้นฉันหลับหูหลับตาขึ้นแล้วอยู่ๆเทเลย แล้วอยู่ๆเทเลยแต่ไอตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นในระดับ1ชั่วโมง แต่ผมกำลังมองว่าถ้ามันเป็นการหลับหูหลับตาขึ้นใน4ชั่วโมงแบบเนี้ย แล้วมันทุบ แบบระดับ day อ่ะมันจะหนักขนาดไหน เพราะนั้นอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะเจอการ sideway ในระดับ day ตรงเนี้ยเข้ามาได้ ผมยังมองภาพนี้อยู่นะ ผมยังให้ระวังการทุบหนักอยู่ นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกขา3วันที่ผ่านมาเนี่ยไม่เห็นฐานเลย ผมไม่เห็นฐานใดๆเลยในระดับชั่วโมงและ4ชั่วโมง เดี๋ยวพาไปดู นะครับนะเพราะนั้นระวังไว้ก่อนนะครับตกรถถ้ามันจะขึ้นต่อตกรถยอมเลยครับ เสี่ยงมากตรงเนี้ยผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับที่จะบอกว่าเป็นการวางเทรนด์ เพื่อไปถึง W1 แบบแข็งแรง นะครับนะเอาเป็นว่า ปล่อยไปก่อนนะครับเรามาที่ภาพของ4ชั่วโมงครับอย่างที่ผมบอกแหละตอนนี้เราเห็นการขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาโดยตลอดขึ้นแบบไม่พักไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น ขาบายถ้าจะเล่น สั้น เล่นตรงไหนรอราคาย่อมาก่อน ขอดูการตั้งฐานตั้งรับแถวนี้ตั้งมาสวยๆติดลงต่อไม่ได้เจอสัญญาณกลับตัวแล้วกลับมาเล่นปลอดภัยกว่า พฤติกรรมการพักตัวแล้วกลับตัวขึ้นแบบนี้ผมอยากให้ไปมองเคสเดิมที่มันเคยทำก็คือลักษณะแบบนี้ครับ ถ้ามันจะกลับตัวขึ้นแล้วไปในทิศทางขึ้นจริงๆนะครับ ผมอยากให้ดูกรณีเดิมนะครับว่ามันไปยังไงอ่ะสมมติเห็นการยกขึ้นมาแบบนี้ครับและเห็นการพักตัวลงมาแบบนี้ และเริ่มมีสัญญาณติดลงไม่ได้กลับตัวขึ้นมาแบบนี้แหละครับค่อยค่อยกลับมาเล่นเห็นไหม รอย่อก่อน ให้มันขึ้นมาให้สุดแล้วย่อก่อน ขึ้นมาให้สุดแล้วย่อก่อน ย่อเสร็จแล้วดูก่อนครับพฤติกรรมติดไหม ถ้าอยู่ๆไปสวนเข้าเลยเนี่ย มันอาจจะลากลงได้นะครับรอดูพฤติกรรมตัวนี้ก่อนถ้ามันติดมันลงไม่ได้เห็นสัญญาณเอ้ยหน้าเข้าแล้ว ติดสักวันสองวันดูก่อนตั้งฐานไหมถ้าตั้งฐานแล้วค่อยเข้า แบบนี้ขาบายจะปลอดภัยกว่าเพราะอะไรครับคุณจะเห็นจุดตัดขาดทุนไง ราคายกมาย่อมายกกลับมาเห็นละจุดตัดขาดทุนลักษณะเดียวกันย่อมายกอ่ะทีเนี้ยยกแล้วอาจจะย่อกลับลงมาอีกขาหนึ่งเห็นจุดตัดขาดทุนแล้วครับ แบบเนี้ย ถึงจะเล่นได้ นะครับถ้าตอนเนี้ย เข้าไปแล้วถามว่าจุดตัดขาดทุนอยู่ไหนหาไม่เจอ เพราะนั้นผมถึงย้ำเสมอว่าเวลาที่เล่นให้หาไม่ใช่มองแค่ว่าเอ้ยกำไรตอนนี้คุณเข้าตอนนี้คำถามคือเป้าคุณอยู่ที่ไหน จุดตัดขาดทุนอยู่ที่ไหนถ้าคุณตอบไม่ได้อย่าเล่นครับ นะ เพราะให้ถามผมตอนนี้จุดตัดขาดทุนอยู่ไหนก็มองนี่เลยด้วยซ้ำหรือมองตรงนี้ไม่รู้จะรับอยู่หรือเปล่าตอนนี้ยังเป็นลอยๆอยู่ด้วยซ้ำยังไม่เกิดขึ้นยังไม่เห็น เห็นแค่ว่าเบรกขึ้นมาแต่เวลามันทุบกลับลงมามันก็ทุบได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นถ้าในช่วงสัปดาห์นี้ ทุบ ระวัง นะครับรอตัวนี้ก่อนใจเย็นๆก่อนนะครับสำหรับขา buy นะแต่ยังไงขา sell ผมแบ่งมาเยอะแล้ว ผมลอยตัวไปแล้วนะครับนะ ก็รอดูครับไอของที่มันมีอยู่ก็คือแบบอาจจะรอดูว่าเอ๊ะมันจะทุบอย่างที่เราคาดได้ไหมถ้าจะกลับขึ้นมายังไงผมก็เก็บกำไรมาเยอะแล้วแหละนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วเป็นแค่ของติดมือเอาไว้นะครับดีกว่าแบบไม่มีของเลยแล้วนั่งคันมือไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะก็ติดไว้อย่างนั้นแหละนะครับรอดูเอาจริงๆอ่ะก็รอดูนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นภาพของ4ชั่วโมงผมมองไว้ให้ประมาณนี้นะครับแนวต้านก็ตอนนี้แหละเอาจริงๆแนวต้านค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะเป็น ยังไม่ชัดเจนอะยังไม่ชัดเจนแต่ผมมองว่าอยู่ในโซนตรงนี้แหละครับบริเวณ1815เป็นแนวต้านตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน นะครับ แถวนี้ก่อน ถ้าโดนทุบ จะได้ไม่เจ็บตัวเดี๋ยวรอก่อนนะขาบายใจเย็นๆนะครับนะ อย่างที่บอกครับรอเก็บด้านล่างปลอดภัยกว่าครับสำหรับขาบายนะขา short เดี๋ยวขอรอนิ่งๆก่อนตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเห็นสัญญาณกลับตัวนะครับก็อาจจะมีการเก็บของกันได้เดี๋ยวรอดูขอดูพฤติกรรมก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะครับมาที่ภาพชั่วโมงครับสัญญาณการกลับตัวตรงนี้ที่รออยู่คืออะไรอาจจะเห็นการทำ ถ้าเกิดสาย indicator หน่อยอาจจะเห็น divergence สมมติเห็น divergence อันนี้น่าสนใจนะครับหรือเห็นการ double top หรืออะไรก็ตามสัญญาณของ pattern ก็อาจจะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการดูพฤติกรรมการกลับตัวแถวนี้นะครับแต่ว่าจะกลับหรือไม่กลับอันนี้เราก็การันตีไม่ได้ถูกไหมเพราะนั้นเดี๋ยวต้องขอดูพฤติกรรมสัญญาณแท่งเทียนอย่างเดียวคงไม่พอสำหรับผมนะเพราะว่าผมเทรดด้วย time frame ระดับ day และ week เพราะนั้น การมองสัญญาณกลับตัวเนี่ยผมจะมาใช้สัญญาณแท่งเทียนในระดับชั่วโมงดูไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมมาดูชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงผมจะต้องมองเป็น pattern นะครับเพื่อดูสัญญาณการกลับตัวนะเพราะว่าผมเล่น time frame ใหญ่นะเพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งอาจจะใช้วัน2วันเลยด้วยซ้ำเผลอๆดีไม่ดีถ้าขอเห็นการทุบลงมาแถวนี้แล้วติดสัก 2-3 วัน week ลากหางยาวหรืออะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ผมก็วางตัวนิ่งๆปล่อยให้มันแกว่งไปแกว่งมาก่อนนะครับก็ยังไม่ได้รีบกระโดดหรือ action ใดๆนะครับใครไม่มีของ นิ่งไว้ก่อนก็ดีแต่ถามว่าเอ้ยคันมืออยากเล่นอ่ะคันมืออยากเล่นทำยังไง ภาพของการเก็บของก็คืออย่างที่ผมบอกรอก่อนรอร่วงลงมาก่อนแล้วค่อยเก็บของเดี๋ยวมาดูพฤติกรรมสัญญาณการกลับตัวบริเวณนี้ครับสำหรับคนเล่นสั้นนะผมต้องบอกสำหรับคนเล่นสั้นนะครับก็คืออยู่ในโซนบริเวณ1790ครับถึง1795ตอนนี้เป็นแนวรับบริเวณนี้อยู่สำหรับภาพของชั่วโมง แต่ถามว่าเอ้ยจังหวะนี้ล่ะอุ้ยไกลเลยย่อต้องย่อลึกขนาดนั้นเลยเหรอก็ ถ้าภาพอื่นแม้แต่การเล่นสั้นตอนนี้ผมก็ไม่แนะนำเล่นนะคุณจะกระโดดเข้ามา buy หรือมากระโดดเข้ามาส่วน short ผมก็ไม่แนะนำเพราะก็ยังไม่เห็นต้าน กระโดดเข้ามา buy ราคาก็ไกลเกินไปจุดตัดขาดทุนก็ยังหาไม่เจอเพราะนั้นตอนนี้ทั้งสั้นทั้งยาวนิ่งไว้ก่อนเลยครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันในรอบค่ำว่าเจอสัญญาณไหม นะครับถ้าเราเจอสัญญาณเห็น pattern อาจจะมีการเก็บของได้อาจจะเป็นจังหวะ short ได้แล้วลุ้นรอบดึกว่าให้ร่วงหนักนะครับเพราะนั้นอ่ะก่อนที่ผมจะเข้ามา3 ทุ่มอ่ะอาจจะเห็น pattern หรืออะไรก่อนก็ตาม อาจจะหาในช่วงเก็บของกันได้บ้างนะครับถ้าเกิด pattern นะแต่ถ้าเกิดไม่เกิด pattern ก็ปล่อยครับ นะก็ปล่อยไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าวิ่งมาสูงพอสมควรนะครับนะอันนี้ก็ เป็นภาพรวมของทองคำวันนี้นะครับยังให้นิ่งๆไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดครับยังไม่เห็นเทรนด์หรืออะไรที่ชัดเจนมากนัก ในระดับ time frame เล็กนะแต่ time frame ใหญ่ ผมยังมองภาพลงอยู่ ใน time frame ใหญ่นะครับนะเพราะนั้น รอพฤติกรรมแถวนี้แหละขอถ้าติดแถวนี้อาจจะเป็นจุดเข้าที่ดีสำหรับขา short ได้ครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามดูในส่วนของ US Index ครับ US Index ราคาทุบมาจริงๆมันติดมาช่วง 2-3 สัปดาห์แล้วแหละก็ร่วมๆเดือนแล้วแหละนะครับบริเวณนี้ที่ติดอยู่แต่อย่างที่ผมบอกครับเป้าหมายผมก็ยังมอง98นะครับและผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็น direction อยู่เพราะฉะนั้นอาจจะมีการพักบ้างเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีแรงซื้อกลับมาไหมที่จะไปถึง98นะครับวันนี้เองก็วันศุกร์ด้วย ยังไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะลากต่อก็ได้ ก็เป็นไปได้นะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าราคาวิ่งแบบไม่มีขาไม่มีเทรนด์ไม่มีการพักตัวไม่มี pattern อะไรแบบนี้ ผมยังมีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่ที่ อาจจะพลิกตลาดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับรอติดตามเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออาจจะต้องขอรอดูนิ่งๆรอดูก่อนรอบค่ำเดี๋ยวต้องมาดูภาพอีกทีหนึ่งตอนนี้บอกอะไรมากไม่ได้ครับนะส่วนตัวผมก็ยังนิ่งๆยังดูอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับภาพของ US Index ผมก็ยังมองว่ายังมองเป้าอยู่98ครับ นะ ยังไม่เห็นภาพเห็นเทรนด์การลงที่ชัดเจนมีแต่แค่สัญญาณแท่งเทียนมาเท่านั้นในตอนนี้นะครับ มาที่ในส่วนของทองคำแท่งครับ ทองคำแท่งจริงๆเราก็ได้เห็นในส่วนของ spot ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ว่ายังไงอย่างที่ผมบอกว่าจุดเปลี่ยนของเทรนด์จริงๆอ่ะมันคือ W1 ไม่ใช่ W2 W2 ผมยังมองแค่ว่าขึ้นมาเดี๋ยวก็มาเจอต้านที่บริเวณ W1 อยู่เพราะนั้นตราบใดที่ยังไม่หลุด W1 ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสทุบได้ นะครับนะเพราะนั้น ขา buy รอดู spot ให้หลุด W1 ก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเล่นหากคนจะเล่นในทาง buy แบบยาวนะครับนะแต่ถ้าเกิดแบบสั้นเนี่ย buy ระยะสั้นเดี๋ยวขอดู4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงของ spot ก่อนว่า กลับลงมาแล้วตั้งฐานไหมนะครับผมรอดูให้ราคาย่อก่อนย่อแล้วตั้งฐาน ขาสั้นอาจจะได้เล่น นะเดี๋ยวขอดูพฤติกรรม อาจจะใช้เวลาเป็นวันแหละนะครับนะเพื่อที่จะเห็นฐานดูฐานหาฐานแต่ถ้าวิ่งไม่มีฐานผมก็ไม่เล่นครับเสี่ยงเกินไปนะครับนะ ในส่วนของ ทองคำแท่งเนี่ยก็อย่างที่ผมบอก spot มาเป็นหลักแล้วก็อีกตัวหนึ่งตอนนี้ผมมองว่าอย่างที่ผมบอกให้ระวังบาทไว้สักนิดนึงเพราะว่าบาทเนี่ยผมมองว่าจะมีโอกาสแข็งค่าเพราะฉะนั้น บาทอาจจะเป็นตัวฉุด เป็นตัว รั้งราคาทองคำแท่งเอาไว้ ไม่ให้ขึ้นมาก เพราะก่อนหน้านี้ทองคำ spot ปรับตัวลงมาแต่บาทก็ ปรับตัวอ่อนค่าทำให้เราเห็นการ sideway up ในทองคำแท่งไปแล้ว มันเป็นพระเอกขี่ม้าขาวไปแล้วเพราะนั้นตอนนี้ มันอาจจะเป็นหอกข้างแคร่ ของคนเทรดทองคำแท่งก็ได้ หาก เศรษฐกิจกลับมา เงินบาทกลับมาแข็งนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปติดตามของเงินบาทครับเพราะเงินบาทเองผมยังมองเป้าที่แนวรับบริเวณ32บาท50 ตังค์อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามดูในส่วนของเงินบาท นะครับ มาที่ในส่วนของเงินบาทครับอย่างที่ผมบอกว่าเทรนด์ที่ผมมองอยู่นะครับเทรนด์ที่ผมมองอยู่คือเทรนด์นี้ นะครับที่มองว่าเป็นลักษณะของการ sideway up ละ แล้วเป็น sideway up หลังจากที่เกิดเทรนด์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองว่ามีโอกาสครับที่จะปรับตัวกลับลงมาบริเวณ32บาท50 ตังค์เป็นเป้าแรกครับเป้าต่อไป32บาทครับแล้วก็บริเวณ31บาท50 ตังค์ครับ น้ำหนักผมมอง 32.5 เนี่ยคิดว่าน่าจะ มีโอกาสทำได้สัก 55% ได้สัก 60% นะครับแล้วก็อาจจะลงมาถึง ลงมาถึง 32 เนี่ยก็อาจจะให้สัก 55% อะไรอย่างเงี้ยครับ นะเพราะนั้นยังมองอยู่ว่ายังให้น้ำหนักที่จะไซด์เวย์ลงมาเล่นในกรอบของราคาด้านล่าง นะครับนะเพราะนั้นอันนี้เดี๋ยวจะต้องติดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นหอกข้างแคร่สำหรับคนที่เทรดในส่วนของทองคำแท่งกันได้นะครับในส่วนของเงินบาทตอนนี้นะครับนี่จะเป็นมุมมองของทองคำของเราในวันนี้นะครับเอาสรุปง่ายๆตอนนี้นิ่งๆรอดูท่าทีรอดูภาพสัญญาณรอดูการตั้งเทรนด์รอดูการตั้งฐานก่อนหากใครที่อยากจะเข้ามา buy นะครับส่วนขา short ผมรอ pattern กับตัวก็อาจจะมีการ เก็บของบ้างนะครับแต่ว่าจะใช้ stop loss ที่ไม่ไกลก็คือบริเวณ W2 นั่นแหละนะครับนะนี่จะเป็นมุมมองของทองคำของเราในเช้าวันนี้นะครับก็ใครที่มารับชมกันครั้งแรกนะครับก็สามารถติดตามช่องของเรากันได้นะครับเราจะมีอัปเดตวิเคราะห์ราคาทองคำแบบนี้กันให้ทุกวันนะครับในรอบเช้าแล้วก็ในรอบค่ำเนี่ยจะเป็น ไลฟ์สดนะครับก็ติดตามแบบสดสอบถามข้อมูลหรือใดๆก็ได้ในรอบเรียลไทม์ในรอบค่ำนะครับส่วนรอบเช้าเวลาผมไม่แน่นอนต้องบอกว่าเวลาผมไม่แน่นอนในรอบเช้าอาจจะมาไวบ้างช้าบ้างหรือบางทีรอดูพฤติกรรมราคาทองคำในรอบเช้ากันบ้างก็เลยอาจจะมาเป็นคลิปย้อนหลังอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับนะก็เช้านี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในรอบค่ำ 3 ทุ่มนะครับเพื่อนๆสมาชิกในห้องไม่มีคำถามใช่ไหมครับมีไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงก่อนครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีรอบไลฟ์ในรอบค่ำนะครับ อ่ะโอเคถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวเจอกันรอบค่ำครับขอบคุณครับ